วันนี้เอาทรงอะไรดีครับ แบบ
ตัดไปเถอะอะไรก็ตัดไป
เอาแบบเล็มๆเล็มๆนะเล็ม
อืม อย่าตัดจริงนะ
ถือโทรศัพท์เมื่อยไหมคะ
ไม่เมื่อย
ไม่กูถือให้เอ้ยเดี๋ยวพี่ถือให้
พี่เรียนพูดภาษาอังกฤษ
อุ้ยเจเจ
ยาวๆสักสิบนาที
กดไลค์เยอะเหมือนกันนะ
ว่ามันทำให้ผมบอกตัวเองได้ว่าผมเคยผ่านมาแล้วผมเคยผ่านสิ่งที่ผมไม่ชอบมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ขอบคุณที่ทุกคนแบบเออคอยปลอบคอยอะไรเงี้ยครับมีความสุขครับขอบคุณครับ สนุก
ครับ ตอนนี้รถรถติดนะครับ
Please speak in English.
You. Hello everyone, I'm Newey and this is my best friend.
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน Will Will they take New to Dua Lipa concert ฉันลืมไปแล้ว
Yes, really. I will go.
อ๋อเธอจะไปดูดูลิป้ากันเหรอ
Yes.
มีบัตรเหลือทางนี้ไหมจ๊ะ
I cut you off. I don't need your love. อ่าพร้อมยัง
ตอนไลฟ์เชียงรายก็ดู
ครับก็คราวนี้เป็นคอลเลกชันสองนะครับของของ อี โดโลนะครับหลังจากที่เปิดคอลเลกชันแรกไปแล้วประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับถึงแม้ว่าจะติดปัญหามีโควิดคราวนี้เป็นคอลเลกชันสองนะครับของนะครับของของ อี โดโลนะครับชั้นสองนะครับของของ อี โดโลนะครับหลังจากที่เปิดคอลเลกชันแรกไปแล้วประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับถึงแม้ว่าจะติดปัญหามีโค